สวัสดีครับ โอเคครับผม อยู่กับผมนะ PYCastGaming เกมที่คุณกำลังรับชมอยู่Land of the Dead นะครับผม part ที่ 22 นะครับผม ก็จะมาเล่นให้ดูก็ ว่างนะฮะไม่ค่อยมีอะไรทำ โอเค หลังจาก part ที่แล้ว ก็ได้ค้นหาบ้านจน ซ่าๆไม่รู้ว่าต้องเข้าประตูนี้ผมก็เลยเล่นนานไปหน่อย ก็ ถ้าดูจนจบก็ขอบคุณครับผม โอเค part นี้ก็น่าจะสั้นๆหน่อยนะครับผม โอเค โอ้ พิพิธภัณฑ์ เมืองของวิเศษ ถุย ไม่ใช่อะไรมอร์นา รู้อะไรอ่ะ ลงบันได โอ้ย โอ้โห โดนอ้วกนะครับผม ตรงนั้นเหมือนไม่รู้อะไร ไปครับ เหมือนจะไม่มีอะไรนะฮะ ตรงนี้ก็เหมือนมี ตรงนั้นมีกล่องยาอยู่ ตรงนี้มีลูกกระสุน เก็บ ลูกกระสุนเต็ม โอเค ที่อยู่บนตึกนะครับผม ก็ขึ้นลิฟต์มานี่นะ มาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย โอ้ย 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 โอ้โห รวมกัน รวมรวมกัน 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 ไม่ได้รู้เรื่องเลย ไฟแอคเหรอ โอ้ย โอเค ไม่รู้ว่าปืนอะไรยิงแม่งละ สไนเลยแหละ โอ้โห มันมาเยอะครับผม ก็ โอ้โห ยังโดนอีก จะโดนฟาดไปพอนะจะจุดนี้เลย อ้าว กำ แป๊บนึงนะครับผม ผมเริ่มงง โอเค เรามา เริ่มกันต่อ เริ่มใหม่นะครับ ไม่ได้เริ่มกันต่อ เมื่อกี้นี้เกิดอาการงงสักแป๊บนะครับผม ไม่รู้เกมมันเคลียร์หรือ ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม โอเค ต่อยมันไปเรื่อยๆครับผม พอภารกิจมันก็น่าจะ ให้เคลียร์เอานะ ฟีเจอร์แกนก็น่าจะให้เคลียร์ผีทุกตัวนะฮะ ใน ข้างบนเนี่ยนะครับผม โอเค เราก็ไปเรื่อยๆ ไม่รีบ ต่อย ต่อย แจกหมัด แจกหมัด เอ้ย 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 โอ้ย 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 ถอย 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 กลับไปตั้งหลัก เป็นกลอุบายครับ ทำให้รวมกัน ถุย เดี๋ยวมาติดไฟทั้งนั้นแหละ เอา โอ้ เลื่อนรถ เลื่อนรถ โอเค เก็บยา โอ้ เออ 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 ติดไฟ ติดไฟ เหมือนผี เนี่ย เมนู อ้าว สงสัยจะจบ เล่นจนเคลียร์แล้วนะครับผม กับเกม Land of the Dead นะครับผม ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ที่ดูกัน ถ้าดูจนจบ ที่ผมเล่นเคลียร์ เนย ที่ผมเล่นเคลียร์นะครับผม ก็ขอบคุณจากใจจริงเลยนะครับผม ก็ ชอบกดไลค์นะครับผม บวกกดซับด้วย ก็เป็นพระคุณอย่างมากเลยนะครับผม รับรอง มีเกมอื่นๆออกมาอีกแน่นอนครับผม ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม ก็เล่นจนเคลียร์แล้วก็ไม่มีอะไรทำแล้วครับผม บ๊ายบาย รักทุกคนนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
私たちのストーリー、未来のほんの一部が見えなくて Give up, never give up 繰り返して try 磨かれるスタイル、いつか本当の夢を見つけるその日まで try try 何度でも So just let it go.